ยกไว้ครับ
ยกไว้ครับแม่ยกไว้
พ่อก่อนนะครับ
อ่าอันนี้โรงเรียนบ้านหนองแวงท่าวัดครับ
น้ำอย่าไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำอย่าไปเป็นสิริมงคลได้เลยค่ะ
นั่งตัวตรงๆเลยครับไม่ต้องก้มมากครับ
นมถวายส่งขึ้นรถตู้ได้เลยค่ะนมขนมส่งขึ้นรถตู้ได้นะคะ
นั่งตัวตรงเลยครับถวายหลวงตาเลยครับถวายหลวงตาเลยครับ ตัวตรงๆเลยครับถวายหลวงตาเลยครับตั้งตัวตรงๆเลยครับ ตรงๆครับนั่งตรงๆเลยครับตรงๆเลย ยกถวายหลวงตาเลยครับถวายหลวงตาเลยครับ ยกน้ำเลยครับยกน้ำเลยครับยกน้ำเลยครับ
ตาพ่อก่อนแล้วค่อยวางนะครับ ยกไว้นั่งหลังตรงเลยหน้าไว้ครับ
น้ำยกขึ้นเลยนะคะน้ำยกขึ้นถวายเลยนะคะยกขึ้นสูงๆนะคะ
สุภาพสตรีนั่งลงนะครับข้างหลังถอดหมวกด้วยครับถอดหมวกด้วย ถ่ายรูปนั่งลงครับถ่ายรูปนั่งลง
น้ำยกขึ้นถวายเลยนะคะยกน้ำขึ้นเลยนะคะ
ยกเลยแม่ยกเลยครับแม่ยกเลย ยกรอหลวงตาเลยครับยกรอหลวงตา
อนมจับทั้งสองแพ็คนะครับยกถวายหลวงตาครับ
อ่ายกเลยจ้ายกเลยจ้า
น้ำอย่าไปเป็นสิริมงคลได้นะคะที่เหลือวางไว้เดี๋ยว
ยกถวายหลวงตาเลยครับ
นมที่ถวายส่งขึ้นรถตู้ได้นะคะนมขนมส่งขึ้นรถตู้คันขาวนี่เลยค่ะ
ครับไม่ต้องก้มมากครับ
พี่
น้ำเปล่าวางไว้นะรับแต่นมค่ะนมกับขนมนะคะ ช่วยส่งขึ้นรถตู้นะคะอาสาเรามีน้อยค่ะ
อะไรเลย ยกน้ำขึ้นถวายครับนั่งหลังตรงเงยหน้าไว้ครับ
ส่งนมส่งขนมขึ้นรถตู้คันขาวนี่เลยนะคะ
นั่งหลังตรงเงยหน้าไว้ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นั่งเลยครับคุณแม่ครับผ้าไม่ปูผ้าไม่ปูหลวงตาไม่เหยียบผ้าครับไม่เคาะผ้าครับจับน้ำจับน้ำด้วย ยกน้ำขึ้นไว้ก่อน
หลวงตาน้ำใส่ไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ
จับยกเลย
แก่น้ำเป็นสิริมงคลได้นะคะพวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้าน แก่น้ำเป็นสิริมงคลได้เลยค่ะขวดสองขวดที่เหลือวางไว้เดี๋ยวรถข้างหลังมาเก็บนะ อ่ะป้ายป้ายป้าย